มาครับวันนี้ นำเสนอเรื่องเล่าหนึ่งนาทีครับ เคย สังเกตกันไหมครับเพื่อนๆในหมู่บ้าน มันจะมีน้ำปลาชนิดหนึ่งอะที่กินกันมาตั้งแต่เด็กกินมาตั้งแต่ดั้งเดิม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น อีกน้ำปลาบ้านจ่าแจ็คนะครับ ก็คือ ตั้งแต่จำความได้ก็มีน้ำปลาชนิดนี้แล้วนะครับเนี่ย คือกินมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็กินอย่างนี้ตลอด เนี่ยแล้วมันจะถูกปากมาก บ้านเพื่อนๆมีไหมครับนี่ น้ำปลาดั้งเดิมที่กินกันมาตั้งแต่เกิด โอเคนะครับ
เอามาบ้านย่าง
เรื่องเล่าหนึ่งนาที
เอามาบ้านย่างหรือเปล่า
นี่ใช่นี่น้องสตาร์ทก็กลายเป็นชอบแล้วเนี่ยชอบน้ำปลาชนิดนี้ไปแล้วเพราะมันอร่อยใช่ไหม เออ
ฮัลโหล
โอเคครับ
ฮัลโหล